ฮาโหรสวัสดีครับอยู่กับเกม bombcrypto เสร็จแล้วตอนนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการ ให้ได้เหรียญแบบเยอะที่สุดนะครับแบบทำยังไงให้ได้เหรียญเยอะมากกว่าเดิมนะครับมากมากมากกว่าเดิมจะทำยังไงนะครับคือหลักการการทำงานของเกมเนี่ยก็คือการที่เราเอาตัวละครโง่ๆของเราเนี่ยนะครับนะไอตัวพวกเนี่ยไประเบิดกล่องใช่ไหมแล้วในกล่องก็จะมีเหรียญซ่อนอยู่ถูกไหมโต้มได้เหรียญมานะครับแต่ว่ามันจะมีข้อแม้ตรงที่บางตัวละครที่มันเดินช้ามากๆนะครับมันเดินไม่ทันตัวที่เดินเร็วกว่าทำให้เสีย stamina รวมถึงเสียเวลาเปล่านะครับแล้วก็มันก็จะเดินวนใน map เนี่ยไม่รู้จบแก้ปัญหายังไงครับมาดูกันนะครับนี่คือสูตรวิธีทำให้ได้เหรียญเยอะที่สุดสูตรนี้เป็นสูตรที่ผมได้รู้มาจากใน community ใน Facebook นะครับเป็น community bombcrypto นะครับใครที่ สนใจก็ไปหาเอาเองแล้วกันนะครับโอเคสูตรนี้มีชื่อว่าน้องหนูอย่าเดินเล่น โอ้แค่สูตรนี้ก็โคตร cool แล้วนะครับก็คือสูตรนี้นะครับเราจะไม่ดูค่า power นะเราจะไม่ดูค่า stamina ด้วยวิธีแรกเลยนะครับเห็นค่า speed ปะให้ปล่อยตัว speed ที่เยอะที่สุดก่อนนะครับสมมติว่าเยอะที่สุด speed เยอะที่สุดของผมคือ3ผมก็มานั่งไล่หาดูว่าตัวละครไหนของผมนะครับมี speed 3บ้างนะครับตรงนี้มีไหมไม่มีไม่มีอ่ะนี่เจอละ speed 3ปล่อยเลยปึ้งเปเป้ไป แล้วก็ไล่หาอีกตึ๊ดตึ๊ดเนี่ย speed 3ไปเลยไอ้กบไป นี่อันนี้ speed 2ไม่ได้ครับนี่แม่มดไป speed 3ไป แล้วก็อะไรอีกนี่ speed 3ไปนะครับนะปล่อยไปแล้วนะครับอันนี้ก็คือเหล่า speed 3ที่ผมมีนะครับมันก็จะไประเบิดตุ้มตุ้มตามตามตุ้มตุ้มตามตามตุ้มตุ้มตุ้มนะครับแล้วถามว่ามันจะได้เหรียญเยอะขึ้นยังไงดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองปล่อย speed 1นะครับเดี๋ยวผมจะลองปล่อย speed 1ให้ดูนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงนะถ้าเกิดว่าผมปล่อย speed 1ไอตัวหมาไปแล้วกัน ด้วยหมาตัวนี้นะครับนะ เห็นคนอื่นไหม คนอื่นแม่งปล่อยเห็นหมาไหมเห็นหมาปะเห็นหมาปะเมื่อกี้มันกลับถูกไหมมันกลับเพราะอะไรมันกลับเพราะมีตัวไปวางระเบิดที่มันจะวางแล้วนะครับมันก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายเห็นไหมเนี่ยแล้วมันก็กลับอีกเห็นปะไอเนี่ยคือการเสีย stamina ที่เยอะเหี้ยๆเลยนะครับแล้วมันเสียเวลามากเลยนะครับเพราะงั้นเราควรจะปล่อยเป็นระบบนะครับไม่ควรปล่อยทีเดียวตุ้มนะครับเพราะว่ามันเสียเวลานะครับหน้าที่ของเราก็แค่รอให้ตัว stamina 3นะครับมันหมดไปก่อนนะครับมันไม่ใช่ stamina 3 speed 3มัน stamina หมดไปก่อนนะครับหลอดเขียวมันหมดไปเลยนะครับนะแล้วก็ค่อยปล่อยตัว speed ลงลองลงมานั่นก็คืออะไรครับหนูๆน้องๆนั่นก็คือ speed 2มาดูกันตัวไหนมี speed 2บ้างตัวนี้ปล่อยไป ไหน speed 2ปล่อยไป speed 2ปล่อยไป ไหน speed 2มีไหมมีแหละนี่ปล่อยไป นะครับเราปล่อยให้ตัวที่วิ่งช้ารองลงมาปล่อยไปนะครับแล้วรอจนกว่าหลอด stamina มันจะหมดนะครับเราค่อยปล่อย speed 1นะครับการทำแบบนี้นะครับถามว่ามันดีตรงไหนอ่ะมันดีตรงที่1เลยนะครับตัวที่เราปล่อยไปเมื่อกี้ไอ้ speed 3อ่ะมันมีโอกาสมันมีเวลาให้รี stamina ตัวเองได้มากขึ้นครับทำให้ไม่ต้องเสียเวลา 2 ตัว speed 1หรือว่า speed ที่น้อยลงมากว่า3นะครับมันจะได้มีโอกาสวาง bomb ได้มากขึ้นนะครับวาง bomb ได้มากขึ้นเท่ากับว่าโอกาสทำลายกล่องได้เร็วขึ้นโอกาสทำลายกล่องได้เร็วขึ้นเท่ากับว่าโอกาสได้เหรียญเยอะขึ้นเพราะว่าถ้ามันทำลายกล่องทั้ง map เนี่ยหมดเร็วเท่าไหร่นะครับเราก็จะได้ยิ่งได้เหรียญเร็วเท่านั้นนะครับและพอเราไปตัดรอบตอนเที่ยงคืนนะครับตอนที่เรามาเก็บยอดว่าเราได้เหรียญเท่าไหร่นะครับเราจะได้เหรียญมากกว่าเดิมนะครับไม่เชื่อลองไปทำดูนะโอเคไหม อันนี้เป็นสูตรที่แบบโหดีมากเลยนะครับดีต้องบอกว่า very good very good นะครับเว้นแต่ว่าใครจะใช้บอทหรือว่าขี้เกียจนะครับบางคนเขาก็จะกดอไปเลย นะแบบกูไม่สนอะไรแล้วกดอแม่งเลยแล้วปล่อยให้มันเดินไปเดินมาเลยก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าวิธีของผมนี่จะได้ดีกว่านะครับในทางด้านของตัว CM ล้วนนะ ตัว CM ล้วนนะน่า ดีกว่านะครับถ้าใช้สูตรนี้นะครับดีกว่าไปกดอนะครับ มันเดินกันไม่ทันนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับวิธีการได้เหรียญเยอะมากขึ้นนะครับก็ใครชอบก็ กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าอยากให้ผมทำอะไรอีกเกี่ยวกับ bombcrypto นะครับก็สามารถบอกได้นะครับคอมเมนต์ได้เลยนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ